ครับ วันนี้ผมก็มาดูหยกก้อนใหญ่นะครับ อันนี้ก้อนใหญ่มากเลยครับ โอ้จุดนี้เขียวดี อันนี้จะมีสีผสมนะครับ สีผสม มันจะมีทางสีม่วง สีเขียว แล้วก็สีใสนะครับ สีขาว มันจะมีผสมกันสามสีเลยครับ ถ้าดูแบบนี้มันจะออกสีม่วงๆหน่อย ถ้าช่องดูใกล้ๆก็จะออกสีเขียวหน่อย ก้อนนี้ขายอยู่ที่กิโลละสามร้อยห้าสิบบาท น้ำหนักจะอยู่ที่สองร้อยโลนะครับสองร้อยกว่าๆเนี่ยครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก้อนนี้ยังอยู่นะครับ แต่ครึ่งหนึ่งมีคนจองไว้แล้ว แต่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ก้อนนี้ยังยังไม่มีใครจองนะครับ อันนี้ก้อนใหญ่มากเลยครับ เพราะไอ้ผ่ามาเป็นสองสองก้อนนะครับ อันนี้ผ่ากลางเป็นสองก้อนนะครับ แล้วก็ครึ่งหนึ่งนี่มีคนจองเอาไว้แล้ว แล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง นี่ครับ ดูบางจุดนี่ก็เขียวปิงเลยครับนะถ้าถ้าดูอย่างจุดนี้ก็โอเคนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเขียวมากกว่านี้อยู่ครับ นี่ครับ